ไม่ไม่เดี๋ยวว่า กัดมือมันสิกัด
เอาสิงเพชรทิดเพชรมาทิดเพชรมา
ที่เพชรมาไหม
ทิดเพชรมาไหม โอ้เทศคือเถอะ
ตั๊กแตนยงโย
พูดอะ
โอ้โหเว้ย เอาเพชรเอา ใส่ล่ะเอ้ย เอาปีกไม้มันออก
กลัวไหมคะ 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 กลัวไหม กลัวไหม เอาจับเอาจับเอา จับเอา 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 เอา เอาจับเอา เอาพาตั๊กแตนขึ้นรถเลย เอาพาตั๊กแตนขึ้นรถเลย พาตั๊กแตนเอา โอ้มันมากับหาย่าไปหาย่าลูกมันอยู่กับย่าเร็ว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 
ออก
<laughs> อยู่นี่ นี่ พี่เพชร ปล่อยมันไปซะปล่อยมันไปนะ
เรียน ก็ขาขึ้นเพราะ
บ่ถือขามันเนาะ ที่ป่ะ
ไปนวดให้น้าอาร์ตหน่อยนวดให้น้าอาร์ตหน่อยลูก นวดให้น้าอาร์ตหน่อย
อ่ะชินคือล้าง เอาไปแล้วไป โอ้ แทนที่กันเรียนนี่ตายไปอีก โอเคป่ะสวยป่ะ
โอเค
เนอะ
แนวใส่หูเอาหนีบใส่หู โอเควะนะ โอ้นวดโอ้มึงหมอนวดโอ้ยนวด บอกถามน้าอาร์ตสิ สบายไหม สบายไหม เอาดูนวดโอ้ยดูหมอนวดโอ้ยโอ้โอ้ยเออ เอาหมอนวดทำอะไรเอาหมอนวดโอ้ย หมอนวดไปเปิดห้องอีกแล้ว
เดี๋ยวไปเลย สามคนได้ไหมนี่ สามคนได้ไหม
<laughs> อย่าอันนี้ถึงตัวก๋วยเตี๋ยว
โอ้
ฮึดฮึดเอาฮึด ฮึด
โอ้ยเขาก็เลยตีละ
ตายตายแล้วตายตายขึ้นสองคนเลย ตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยไหวบ่เนาะไหวบ่เนาะโอ้ลาดไหวบ่เนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหวไหม
เออโอ้ เอาเหยียบเหยียบ เหยียบเหยียบ พูดตีดักเหยียบเลย
อืมอืมอืม
เออเออ โอ้ เออตีนตัวนั้น
หมอนวดนะนวดดีๆ
นวดดีๆนวดดีๆ
อืมอืมอืม อืม
โอ้โอ้
Let's go บอกก่อน Let's go ก่อน บอกนาอาร์ตแล้วโอ้โอ้ย บอกนาอาร์ต Let's go ก่อน
โอ้มันจับขาปู